จริงๆพูดกันตรงๆก็คือ ผมคิดว่าทุกฝ่าย อยากจะเห็น การ กระทำของแต่ละฝ่ายเนี่ยดีต่อกันแหละนะครับ ผมคิดว่าอย่างอาจารย์ปิยบุตรโพสต์ เฟซบุ๊ก ตลอดมาในการวิพากษ์วิจารณ์พรรคก้าวไกลในหลายๆเรื่องเนี่ยนะครับ ผมก็เชื่อว่าอาจารย์ปิยบุตรก็ก็คงอยากจะเห็นก้าวไกลประสบความสำเร็จในการเลือกตั้ง ในส่วนของคุณพิธานะครับ คุณพิธาก็อาจจะรู้สึกว่า สิ่งที่อาจารย์ปิยบุตรโพสต์เนี่ยนะครับ
กล้องผมแม่งกิน
คุณพิธาก็อาจจะคาดหวังให้อาจารย์ปิยบุตรเนี่ยนะครับทำในส่วนอื่นทำอย่างอื่นที่อาจจะเป็นประโยชน์นะครับ
กล้องผมแม่งกินแสงจัดเลย
มันจะมืดเอาเหรอ
ต่อ ต่อการเคลื่อนไหว
มัน มันพอดีเป๊ะเลย
ในเรื่องของประชาธิปไตย
มีไฟมาเพิ่มอีกดวงหนึ่งแล้วเห็นไหมมันมันก็พอดี แม่งกินแสงแบบ
ในเรื่อง
เมื่อกี้มัน
จัด
ในเรื่องของ
มืดไปเลยใช่ไหม
ใช่
ประชาธิปไตยนะครับ และมันจะทำให้ สุดท้ายเนี่ยเราสามารถ
มันจ้าจัง
บรรลุเป้าหมาย
มีไฟมาเพิ่ม
มีไฟมาเพิ่มไง
ตั้งแต่ตอนที่
มีไฟมาเพิ่ม
เราตั้งพรรคอนาคตใหม่
แต่ถ้าเมื่อกี้ไฟไม่เพิ่มดวงเดียวเนี่ยไม่พอ
แล้วจนถึงถูกยุบพรรคจนมาถึงวันนี้นะครับ
แม่งกินกินแบบ
จริงๆแล้วเนี่ยผมคิดว่าถ้าเรามอง
ถ้าถ่ายกลางวันถ้าถ่ายข้างนอกนี่เฉียบเลยนะ
เบื้องหลังของถ้อยคำที่มันรุนแรงเนี่ยนะครับเราจะพบว่าจริงๆแล้วทุกคนต่าง
อย่างคม พอเข้ามาอย่างนี้นะร้อย
ข้างในไม่มี
มีความปรารถนานะครับ
อันนี้พี่ยกยัง
มันจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมคุณพิธาหัวหน้า
ยกดอกหนึ่งใช่ไหม
หนึ่ง
พรรคก้าวไกลเนี่ย
แปด
ถึงบอกว่าอยากให้อาจารย์ปิยบุตรเนี่ยนะครับ
แค่แปดเองเหรอ
ช่วยเท่าที่ช่วยได้ตามที่กฎหมายเอื้ออำนวยเพราะเราก็ต้องยอมรับว่า
ผมกดไป หมดแล้ววะ
หลังจากที่อาจารย์ปิยบุตรโดนตัดสิทธิ์ทางการเมืองนะครับ
ตอนนี้ไม่เหลืออะไรแล้ว
อาจารย์ปิยบุตรไม่สามารถที่จะเข้ามามีบทบาทภายในพรรคได้นะครับ แต่อาจารย์ปิยบุตรก็อาจจะยังสามารถทำเท่าที่ทำไหวนะครับ ในเรื่องของการที่จะทำให้ประเทศของเรานะครับ พ้นไปจากยุคสามปแล้วเริ่มเป็นประชาธิปไตยเสรีนะครับ แต่นั่นแหละครับ มันก็อาจจะมีคำพูดที่รุนแรงกันบ้างนะครับ ซึ่งผมคิดว่ามันก็คงต้องปรับจูนปรับแก้กันไปนะครับ
สถานการณ์ไม่ได้หมายถึงว่าไม่ได้มีความเห็นต่างกัน
ครับ ผมคิดว่าคือถ้าเกิดบอกอย่างนี้ให้ชัดนะครับ คน ที่เป็นสมาชิกพรรคคนที่สนับสนุนก้าวไกลเนี่ยผมเชื่อว่า เขารักทุกคน เขารักธนาธร เขารักอาจารย์ปิยบุตร เขารักคุณพิธา เขารักทุกคนนะครับที่เคยเป็นองค์องคาพยพนะครับใน ในอนาคตใหม่ แต่ว่า ถามว่ามันเป็นไปได้ไหมที่มันอาจจะมีความไม่เข้าใจกันมันมันเป็นเรื่องทั่วไปนะครับ เป็นเรื่องธรรมดาของความเป็นพรรคการเมือง เฉพาะหน้าในความเป็นพรรคการเมืองเนี่ยผมยืนยันนะครับว่าภายในพรรคเราเนี่ยไม่ได้มีความขัดแย้งกันนะครับ คนในพรรคไม่ได้มีไม่ได้แตกออกเป็นสองสามขั้วเหมือนกับที่เรามักจะเห็นในในการเมืองเอ่อที่ผ่านมานะครับ แต่วันนี้มันก็อาจจะมี ความเข้าใจไม่ตรงกันนะครับ และอาจจะใช้ถ้อยคำที่รุนแรงกันไปบ้างนะครับ ซึ่งเราก็คงต้องใช้เวลานี้นะครับในการที่จะปรับความเข้าใจให้มันมันเคลียร์กันให้ชัดนะครับ คงไม่ปฏิเสธว่าการใช้ถ้อยคำรุนแรงโอ้ไม่มีปัญหามันคงไม่เป็นแบบนั้น แต่ว่ามันไม่ได้ถึงขนาดที่ทำให้พรรคก้าวไกลไม่สามารถเดินหน้าต่อเลือกตั้ง จะทำให้สสแบ่งออกเป็นสองขั้วคงไม่เป็นแบบนั้นนะครับ แน่นอน
แล้วเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจะกระทบกับพรรคไหมคะเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็มีกรณีคุณพิชิตมาแล้วแล้วคร ตอนนี้ก็มีกรณีคุณพิธากับอาจารย์ปิยบุตรอีกค่ะในช่วงสถานการณ์ที่มันใกล้เลือกตั้งใกล้งวดเข้ามาแล้วอะค่ะ
จริงๆกรณีของคุณคริสเนี่ยตัดออกไปได้เลยนะครับผมไม่คิดว่าจะเป็นปัญหาอะไร มันธรรมดาที่ที่มันอาจจะมีความเห็นส่วนตัวที่อาจจะไม่เห็นด้วยกับแนวทางต่อไปเขาก็เดินออกไปเป็นเรื่องธรรมดามากนะครับ คงไม่สามารถโยงกันได้แต่แน่นอนว่าอาจารย์ปิยบุตรนะครับโพสต์ก่อนหน้านี้นะครับเราก็พยายามที่จะปรับนะครับในก็คือเอามาเป็นกระจกในการส่องตัวเองเหมือนกันแต่ก็ต้องยอมรับว่าบางถ้อยคำเนี่ยมันก็อาจจะรุนแรงนะครับซึ่งบางทีมันก็อาจจะขัดกับความรู้สึกที่ที่เราเวลาเราลงพื้นที่ใช่ไหมครับเราก็จะเห็นว่าอย่างการตอบรับอะไรต่างๆของพี่น้องประชาชนต่อเราเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับ แต่ว่าแน่นอนมันก็เป็นแค่ความเห็นที่อาจจะเห็นไม่ตรงกันถามว่าจะกระทบไหมเนี่ยนะครับผมคิดว่า ยังมองผมยังมองในแง่บวกนะผมยังมองในแง่บวกว่ามันคือการถกเถียงกันมันคือการพูดคุยกันแน่นอนอาจจะใช้คำที่รุนแรงกันบ้างแต่ว่ามันก็ยังอยู่ในในระดับนั้นมันคงไม่ได้ถึงขนาดว่าจะทำให้เกิดความแตกแยกของพรรคถ้าไปถึงความแตกแยกของพรรคอันนี้จะจะบอกว่าเออมีปัญหาระยะยาวอันนี้อาจจะเป็นแต่ว่าณวันนี้ผมยังไม่เห็นสัญญาณไปถึงจุดนั้นเมื่อกี้ก็เดินมาโทษนะครับเดินมาเนี่ยนะครับก็เจอเพื่อนสสหลายคนผมไม่ไม่เท่าที่คุยกันก็ไม่ได้มีมีใครที่เขารู้สึกว่า เออมันจะเป็นปัญหาที่คุยกันไม่ได้มันยังเป็นปัญหาที่เรายังสามารถที่จะจัดการได้นะครับแล้วก็ใช้การพูดคุยเป็นหลักนะครับเป็นเรื่องของเอ่อการทำความเข้าใจในเรื่องของเหตุผลเป็นหลักมากกว่านะครับก็อาจจะเป็นปัญหาลักษณะนั้นนะครับ
จะมีการนัดเคลียร์ใจกับคุณปิยบุตรไหมอะคะ
เออยังตอบไม่ได้เพราะว่าเออผมยังไม่ได้เป็นคนนัดอะไรเนาะแต่คิดว่ามันก็คงเป็นกระบวนการที่เราก็คงจะเอ่อต้องเอาไปคิดแหละว่าจะทำยังไงนะครับผมคิดว่าการพูดคุยมันก็คือทางออกนะครับจริงๆมันเป็นปัญหาที่ต้องบอกว่ามันมัน มันเป็นพรรคก้าวไกลเนี่ยเราเป็นพรรคการเมืองที่อาจจะต่างจากพรรคการเมืองอื่น เราค่อนข้างเปิดพื้นที่นะครับในเรื่องของการแสดงความคิดเห็นที่ผ่านมาก็มีสมาชิกพรรคนะครับในการวิพากษ์วิจารณ์เราเป็นปกติอยู่แล้วแล้วเราเองก็ต้องเอ่อหนึ่งเราพิจารณาแล้วก็เรามาคิดดูว่าเราเราควรจะทำยังไงนะครับเราควรเราปรับได้ไหมหรือมีจุดไหนที่ที่เรายังทำไม่ถูกต้องมันเป็นเรื่องที่ปกติมากนะครับสำหรับพรรคก้าวไกลอันที่สองนะครับเอ่อเมื่อ มันมีความขัดแย้งนะครับเราก็คุยกันด้วยเหตุผลนะครับมันมันก็เป็นทางออกที่เราคิดว่าดีที่สุดนะครับ
อย่างล่าสุดก็เห็นอดีตหัวหน้าพรรคก็ยังคงมาโพสต์สนับสนุนใช่ค่ะ
คุณธนาธรใช่ไหมฮะใช่ครับก็คุณธนาธรก็ชัดเจนนะครับว่าคุณธนาธรก็ยัง ยืนยันนะครับว่าพรรคก้าวไกลเท่าที่ผมอ่านดูนะครับในใน Twitter นะก็ยืนยันนะครับว่าพรรคก้าวไกลก็เป็นพรรคการเมืองที่ผมคิดว่าเป็นคำตอบของสังคมไทยนะครับและเป็นพรรคการเมืองที่ เรา รับมรดกมาเต็มๆนะครับจากพรรคอนาคตใหม่ แล้วก็ผมเชื่อว่าคุณธนาธรเนี่ยนะครับก็ยังเป็นเพื่อนที่เดินร่วมทางนะครับ อาจจะไม่ใช่รถคันเดียวกันนะครับ แต่อย่างน้อยก็ปลายทางเนี่ยนะครับก็คือสิ่งเดียวกัน ซึ่งผมก็คิดว่ามันเป็นสัญญาณที่ดีนะครับ ดังนั้นเนี่ยผมยังมั่นใจนะครับว่าในการต่อสู้การเลือกตั้งนะครับ ถ้าเรามองสถานการณ์นี้นะครับ อย่าไปมองว่ามันเป็นมันเป็นเรื่องที่คอขาดบาดตาย แต่มันเป็นเรื่องที่เราต้องเดินผ่านมันไปให้ได้ เรายังมีศัตรูนะครับ เรายังมีเรื่องใหญ่ที่เราจะต้องเอาชนะให้ได้ อย่างปิดสวิตช์สามปซึ่งเป็นเรื่องที่ท้าทายและหยุดฉุดรั้งประเทศของเราเอาไว้ ผมก็คิดว่าเราทุกคนเนี่ยต้องก้าว ผ่านความขัดแย้งนี้ และเดินหน้าไปสู่การชนะเลือกตั้งนะครับ แล้วเมื่อเราชนะเลือกตั้ง เราจะสามารถที่จะนำเสนอนโยบายต่างๆ ที่เป็นประโยชน์ต่อสังคมไทย เราต้องยอมรับนะครับว่านโยบายหลายอย่างที่พรรคก้าวไกลเนี่ยหาเสียงเอาไว้กับประชาชนเป็นนโยบายที่มีความแหลมคมมาก ถ้าเราไม่สามารถก้าวข้ามผ่านตรงนี้ได้ แล้วสุดท้ายเราได้ที่นั่งไม่มากพอการที่จะทำให้ นโยบายที่แหลมคมประสบความสำเร็จเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ ดังนั้นก็คงต้องใช้โอกาสนี้บอกกับทุกคนว่าช่วงเวลานี้นะครับเป็นช่วงเวลาที่เข้มข้นมีความท้าทายรอเราอยู่ แต่เราก็คงต้องก้าวข้ามผ่าน และก็ประสบความสำเร็จให้ได้นะครับ
คุณโรมค่ะในฐานะเป็นสสในฐานะโฆษกก้าวไกลในฐานะที่อาจารย์ป๊อกชวนเข้ามาทำงานทางการเมืองมีอะไรฝากถึงอาจารย์ป๊อกต่อปัญหาที่เกิดขึ้นไหมคะ
ครับ จริงๆคงคงไม่ได้ฝากถึงใครเฉพาะเจาะจงนะครับ แต่ผมคิดว่า ส่วนตัวผมเนี่ยผมมองมันเป็นเรื่องของการวิพากษ์วิจารณ์เนาะแล้วไม่ว่าจะจากใครก็แล้วแต่นะครับ มันก็วิพากษ์วิจารณ์ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นสสปัจจุบัน ไม่ว่าจะเป็นหัวหน้าพรรคไม่ว่าจะเป็น อดีตนะครับสสหรืออดีตเลขาธิการพรรคผมคิดว่าเราอยู่ในบริบทที่ทุกคนสามารถวิพากษ์วิจารณ์ได้นะครับ แต่ว่าส่วนตัวผมเองนะครับผมเองก็มองไปถึงในเรื่องของการที่เราจะต้องเอาชนะศัตรูทางการเมืองนะครับที่กัดกินประเทศไทย ส่วนตัวผมผมมีความชัดเจนนะครับ ว่ายังไงเนี่ยเราต้องเอาสามปออกจากการเมืองนี้ให้ได้นะครับไม่งั้นประเทศไทยของเราพังแน่ๆชิบหายแน่ๆนะครับดังนั้นเนี่ยผมก็ยืนยันในเรื่องนี้ ก็คงจะต้องช่วยกันนะครับในเรื่องของการเดินหน้า ส่วนตัวผมเองนะครับก็ วันนี้ตั้งเป้านะครับแต่ไม่ค่อยมีใครถามแล้วแหละก็คือ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นี้นะครับปิดสมัยประชุมสภาผมเองก็ตั้งเป้าว่าจะต้องเอาคุณอุปกิตเนี่ยนะครับ เข้าสู่กระบวนการยุติธรรมอย่างที่ควรจะเป็นให้ได้นะครับและเนี่ยก็คือบันไดขั้นสำคัญนะครับที่เราจะต้องทำให้กระบวนการยุติธรรมกลับคืนมาทำให้ประชาธิปไตยของเรากลับคืนมานะครับ
แต่ทางท่านนายกหรือว่ารัฐบาลก็ยังนิ่งดูดายในเรื่องของทุนสีเทาอยู่
ก็ก็งงเหมือนกันว่าปากก็บอกว่าจะจัดการทุนสีเทานะครับออกมาให้สัมภาษณ์บอกว่าจะจัดการทุนสีเทาแต่ว่าถึงเวลาก็ไม่ทำอะไรไม่แม้กระทั่งแต่จะเสแสร้งว่าจะทำ คือถ้าผมเป็นนายกนะอย่างน้อยเนี่ยผมก็คงจะบอกว่าเอ๊ะ เอ่อเดี๋ยวจะจัดการให้นะเดี๋ยวจะมีการตั้งตำรวจในการสอบสวนนะมีการตั้งคณะกรรมการในการจัดการนะ ไม่แม้แต่จะพูดประโยคนี้นะครับแสดงให้เห็นว่าพลเอกประยุทธ์นะครับพร้อมปล่อยเรื่องนี้ให้เป็นเรื่องที่สังคมลืมไปนะครับก็คงต้องขอร้องพี่น้องสื่อมวลชนนะครับช่วยกันนะครับติดตามช่วยกัน ขยายผลในเรื่องนี้
บอกเขาที่บอกเขาได้
คือวันนี้เราอยู่ในช่วงเวลาที่มัน
เออ โอเคมันทำไม่ได้เราบอกเขาเลย
สำหรับผมในในหัวจิตหัวใจผมเจ็บปวดมากๆนะครับ
อย่าปล่อยให้เป็นอย่างนั้น
เพราะว่าหนึ่งก็คือตำรวจที่เขาทำคดีนี้เขาถูกย้ายนะครับ
ถ้าทำไม่ได้คุณจะบอกเขา แค่นั้นเอง อย่าให้ล็อกเรื่องเมื่อกี้มันจะเข้าหน้านี้อยู่แล้ว
เขาเป็นตำรวจที่ ผมว่า สำหรับผมเนี่ยเขาคงเป็นตำรวจที่น้ำดีคนหนึ่งผมไม่เคยคุยกับเขาส่วนตัวนะครับ
บอกเขาไม่ว่าหรอก
แต่ว่าเขาถูกย้ายจากการทำคดีแบบนี้ ดังนั้นเนี่ยนะครับเราปล่อยให้คนดี
บ้า ภาพเราใช้ไม่ได้หรอก
นะครับ ต้องอยู่อย่าง
บอกเขาได้
ลากยากลำบากนะครับถูกกระทำไม่ได้และในขณะเดียวกันคนที่อาจจะเกี่ยวข้องกับการค้ายาเสพติดนะครับกลับกลายเป็นว่าเขาไม่ต้องรับผิดชอบอะไรเลยแล้วก็ไล่ฟ้องปิดปากคนไปทั่วไล่ฟ้องนักการเมืองที่ตรวจสอบเรื่องนี้ไล่ฟ้องทนายความที่ตรวจสอบเรื่องนี้และไล่ฟ้องสื่อมวลชนที่ตรวจสอบเรื่องนี้สำหรับผมนี่คือสิ่งที่รับไม่ได้ที่สุดนะครับ
เตรียม
เอ่อคาดว่าจะเป็นวันพรุ่งนี้นะครับประมาณช่วงเช้าอันนี้ก็แจ้งให้พี่น้องสื่อมวลชนทราบเลยนะครับว่า
ไม่ได้
เอ่อช่วงเช้าเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมจะแจ้งเวลาชัดๆนะครับว่าจะเป็นเก้าโมงหรือแปดโมงครึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
มาจ้าคำนวณไม่ได้ เผื่อภาพมันต้องใช้อะไร
อีกทีหนึ่งแต่ว่าช่วงเช้าเนี่ยผมจะไปยื่นที่ปปชนะครับแล้วก็มีแน่ๆก็คือเรื่องที่เพิ่งเปิดไปเพราะมันเข้าปปชเต็มๆนะครับคือทำทำไมไม่ยกยื่นให้ครบทุกเรื่องเพราะว่าบางเรื่องเนี่ยมันเป็นหน้าที่ตำรวจบางเรื่องมันเป็นหน้าที่ปปชนะครับและบางเรื่องมันเป็นหน้าที่ของคณะกรรมการ
อยากจะไม่เชื่อ แก้ตัวได้ มัน
จริยธรรม
ลั่นอยู่แล้ว
จริงๆพูดถึงจริยธรรมแล้วเนี่ยฝากไปถึงสวด้วยนะครับว่าเอสวเขาชอบพูดเสมอว่าตัวเองเป็นคนดีอย่างนั้นดีอย่างนี้เอเรื่องนี้ไม่สอบเลยเหรอเรื่องนี้ไม่ทำอะไรเลยเหรอนะครับหรือว่าสุดท้ายก็ช่วยเหลือพวกเดียวกันเองนะครับ
มันกลัว
โอเคนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
เมื่อกี้ตั้งแต่เช้ามาได้คุยกับหัวหน้าบ้างยัง
ประมาณนั้นอะ แล้วคุณอยู่รวมอะอาจารย์
นะ
คุยตั้งแต่เห็นโพสต์อะเหรอ
ก็ในรูปที่เขาโพสต์อ่ะสามคนก็เขาก็คงทำได้ดีกว่าผมอยู่แล้วในการอยู่เหลือเขา ผมไปแล้วเดี๋ยว มีเรื่องหมอสุพัฒน์ที่บอกว่าเข้ากรรมาธิการ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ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 
ขอบคุณครับ
ข่าวช่อง แปด ครบเครื่องเคียงข้าง